เฮ้ยแม่งมั่วเปล่าวะฟลุกแน่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพามาพบกับเจ้าชายกบซึ่งบอกว่าเจ้าชายกบคันนี้เป็นรถที่ supercar ผมว่าน่าจะราคาที่ถูกที่สุดแต่ว่าตอนนี้เข้าในโหมดของ classic car คำว่า classic car คือว่าคุณขับไปอ่ะจะมีแต่คนมองเพราะมัน unique และไม่ซ้ำใครบอกว่า ความคลาสสิกของเขาเนี่ยคือว่าเป็น Porsche ที่ ได้รับความนิยมมากที่สุดตรงนี้ดีกว่าถามว่าทำไมมันถึงได้รับความนิยมมากที่สุดเพราะว่าเป็น Porsche ซึ่งวัยรุ่นทุกคนชอบคนจับ supercar คนแรกชอบขับไปไหนมาไหนได้ almost คล้ายๆรถบ้านเลยครับและราคาจับต้องได้คันนั้นเป็นรถอะไรครับนี่เลยครับ Porsche นะครับ Cayman รุ่น 987 ต้องบอกตัวแรกของ Porsche ที่ออกมาเนี่ยคือ Boxster ตัว 986 หลังจากนั้นเนี่ยก็พัฒนาขึ้นมาเป็น 987 นะครับโดย 987 เนี่ยจะมีทั้งตัวหลังคาอ่อนเราเรียกว่า Boxster ตัวหลังคาแข็งเราเรียกว่า Cayman แต่ในบ้านเราได้รับความนิยมของ Cayman เนี่ยมากกว่าเพราะเราไม่ค่อยได้เปิดประทุนนะครับแล้วคนไทยก็รู้สึกว่า Cayman เนี่ย มีความปลอดภัยมากกว่าถ้ามีอุบิเหตุหรือถ้าหลังคาอ่อนเนี่ยมีคนเอามีดมากรีดเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยแล้วเพราะฉะนั้นครับ Cayman ถึงได้รับความนิยมมากๆแต่ Cayman คันนี้แตกต่างกับคันอื่นครับเพราะคันนี้นะครับผมขายรถมาทั้งชีวิตเพิ่งเคยเห็นสีแดงและคันนี้ต้องย้ำว่าเป็นแดงแท้ๆโรงงานผมเชื่อว่าน่าเป็นคันแรกและคันเดียวในประเทศไทยซึ่งเป็น Cayman 987 คันนี้ยังไม่ใช่รุ่น PDK นะครับที่เป็นสีแดงและที่สำคัญครับคันนี้เป็นรถของศูนย์ AS ด้วยราคาแบบจับต้องได้รถศูนย์ด้วยสีไม่สำคัญและเดี๋ยวไปดูสภาพครับว่าสภาพเนี่ย 987 คันนี้สภาพเป็นยังไงเดี๋ยวไปดูกันเลยครับ โอ้โห เครื่อง แชะสตาร์ททีเดียวติดเฮ้ยแม่งมั่วเปล่าวะฟลุกแน่เลยเอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ดูนะครับ เสียบกุญแจ เฮ้ย ไฟเซ็นเซอร์ทุกอย่างขึ้นครบนับ1 2 3ติดเลยต้องบอกได้เลยว่ามันสมบูรณ์มากๆนะครับมันสมบูรณ์มากๆต้องบอกว่าเครื่องตัวนี้นะครับ 2,700 ซีซีนะครับ245 แรงม้า 2,700 ซีซีกับ น้ำหนักรถเท่านี้ถือว่า match balance กัน 245 แรงม้าที่ 273 นิวตันเมตรนะครับ top speed รถคันนี้ทำได้ถึง 253 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ0 ถึง 100 เนี่ย 7 วินาทีเท่านั้นถือว่าโอเคถือว่าโอเคนะครับแล้วรุ่นนี้เกียร์ตัวนี้เป็นเกียร์5 speed นะครับสามารถปรับ manual เนี่ยที่มือได้เป็น Tiptronic เนี่ยได้ขึ้นถึง5 step นะครับเข้าเกียร์ D นะครับแล้วตบมาฝั่งซ้ายหลังจากนั้นคุณสามารถปรับที่มือได้นะครับขึ้นลงเวลาขับไปแล้วเนี่ยขึ้นไปได้ถึงเกียร์5เลยนะครับทำให้คุณสามารถขับใน handle ที่มือได้คมกว่านะครับแล้วรุ่นนี้เป็นเกียร์5 speed ที่ยังไม่ใช่ PDK ถ้า BDK จะใหม่กว่านี้นะครับ ตัวนี้ไม่มีจอเป็นหน้าจอแบบ Analogue Porsche แบบเดิมๆ มีปรับโหมดแอร์ขึ้นกลางล่างหมด ซึ่งบอกได้เลยว่า ออปชั่นเท่านี้ เพียงพอครับ เพียงพอมากๆสำหรับราคาที่จับต้องได้นะครับแต่ผมพาไปดูข้างหลังว่ามันน่าสนใจยังไงบ้าง ไปดูกันครับ ปั๊บนะครับด้านหลังนะครับ ถุงก๊อฟหนึ่งใบใส่ไม่ได้ แต่ใส่กระเป๋าเดินทางเนี่ย Rimowa ไซส์กลางผมว่าได้หนึ่งใบนะครับ และแดงอันนี้เป็นแดงเดิมๆเลย ซึ่งผมแบบเมื่อกี้ตอนรถเข้ามาเนี่ย ดูแล้วดูอีกว่าแดงจริงไหม สรุปคันนี้แดงจริงแดงโรงงาน ต้องบอกว่า หายากมากๆ ราคานี้นะครับ คุณเนี่ย ไป supercar parking zone red zone จอดได้ทุกที่ อันนี้เป็นตัวจ้ำสายไฟนะครับ แล้วก็อันนี้ช่องเก็บของ นะครับ สามารถเก็บของได้ประมาณหนึ่งข้างหน้าเนาะ นี่ครับคุณดูเลน ใส่กิ๊กโปรเจคเตอร์แล้ว ผมถามว่ารถปีประมาณนี้ 07 ปัจจุบัน 18 18 ปีแห่งความหลัง เอ้ย ไม่ใช่ อันนี้กี่ปีนะ 11 ปี สภาพแบบนี้ออกใหม่ 7 ล้านกว่าไม่มีแล้วครับ วันนี้ครับ ราคามือสองนะครับ เราขายเพียง 2,590,000 เท่านั้น คันนี้นะครับถ้าจำไม่ผิดรถ2มือนะครับ ถูกที่สุดในประเทศไทยสำหรับใครที่สนใจนะครับ ใช้เงินดาวน์เนี่ยผมว่าแสนกว่าบาทไม่เกิน150,000สามารถออกรถคันนี้ได้ ใครกำลังหาพอ supercar ตัวเริ่มต้นราคาจับต้องได้ Porsche Cayman รุ่น 987 คันนี้เลยครับรับประกันคุณจะไม่ผิดหวังหนึ่งเดียวในไทยหนึ่งในตองอูครับ
สามารถกดติดตาม TNP Car ได้ง่ายๆ เพียงแค่กดปุ่ม See First หรือเห็นโพสต์ก่อนบน Facebook และกดกระดิ่ง กด subscribe บน YouTube ง่ายๆ เพียงเท่านี้คุณก็ไม่พลาดข้อมูลดีๆจาก TNP Car